สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะพาทุกคนนะครับไป solo ticket raid นะครับผมนะที่โลกหนึ่งนะโดยใช้เจ้าเอมิเลียนะครับทุกคนและหลายคนเนี่ยคงจะรู้ความเก่งของเจ้าเอมิเลียแล้วนะครับตัวละครตัวนี้ทุกคนสามารถสุ่มจากตู้แซบได้เลยนะเป็นตัวละครที่ พี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มัน bug อยู่หรือเปล่าแต่เป็นตัวละครที่แบบ meta แล้วก็โกงมากๆตอนนี้คือมันทำอะไรได้ก็คือมันสามารถกด skill nuke skill ระเบิดอ่ะก็คือระเบิดทั้งวงนะไม่ใช่ระเบิดทั้ง map อะครับทำ damage แปดสิบห้าล้านอ่ะแล้วมันสามารถขายแล้วก็กดวางแบบขายแล้วก็วางแล้วก็กด skill ระเบิดขายคือแบบโคตรโกงอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันจะเก่งขนาดไหนแล้วมันจะเล่นผ่านหรือเปล่านะครับทุกคนเซตก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ leader เนี่ยเป็นตัวเอเลนนะครับที่จริงเนี่ยใช้ตัวอะไรก็ได้เนาะที่เป็น boost ยี่สิบ ยี่สิบนะครับทุกคน attack ยี่สิบแล้วก็โบนัสเงินยี่สิบนะครับแล้วก็ speed wagon เนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใส่ออฟลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอจังนะครับใส่ออฟลุงนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับทุกคนแล้วก็แอสตาเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวต้นเกมนะใส่ออฟไฟนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็หนวดดำนะครับเลือกเท่าไหร่ก็ได้ใส่ออฟหนวดดำนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ไปเดี๋ยวก่อนจะเล่นนะครับก็ทุกคนนะครับเตรียมตั๋วเขียวกันด้วยนะผมหนึ่งใบนะทุกคนเฮ้ยเมาส์พี่มันเป็นช้าๆแปลกๆว่ะ เออแล้วก็เปิด skip wave ด้วยนะครับทุกคนโอเคปะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่านะไปกันเลยเนาะ โอเคครับทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็เลือกระดับเป็นระดับ Extreme นะผมนะแล้วก็วาง Speed Wagon นะครับผมนะตรงนี้นะอ่าจริงจะวางตรงไหนก็ได้แต่พี่จะวางตรงนี้แล้วกันนะโอเคปะ แล้วก็ข้อห้ามเลยก็คือการปรับคูณนะครับให้เราเล่นแค่คูณหนึ่งนะครับจนกว่าจะถึง wave สามนะครับทุกคน อ่ะเล่นคูณหนึ่งไปใจเย็นๆนะครับทุกคนแล้วก็รอมอนเดินมาถึงประมาณตรงนี้นะครับเราถึงจะเริ่ม up speed ได้นะครับก็รอให้มันเดินมาถึงตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคปะ มา ดูเผินๆเหมือนจะเอมิเลียอาจจะเล่นไม่ผ่านใช่ปะแต่แม่งผ่านเว้ย <laughs> เดี๋ยวทุกคนลองไปเล่นตามที่พี่เล่นแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะคือแม่งโคตรโกงนะครับเอมิเลียนะ skill มันโอ้โกงมากโอเคเริ่ม up ตัวนะครับเริ่ม up ได้แล้วตอนนี้คลิกรัวๆไปก็ได้นะอ่า โอเคเราจับตรงนี้ได้สองทีนะครับทุกคน เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับดูเลเวลพี่นะครับโหโคตรเฟี้ยวเลยเลเวลห้าห้าทุกคนเป็นไง อยากล็อกเลเวลไว้ตรงนี้ได้ปะไม่อยากเก็บเวลแล้วอะ <laughs> โอเคทุกคนจากนั้นนะครับรอให้ตัวเอ่อมอนนะครับผมมันกำลังจะเข้าบ้านเนี่ยเราจับ speed ได้อีกหนึ่งทีนะโอเคปะ รอรอ up speed อีกหนึ่งทีนะครับเออเมาส์พี่มันช้าแปลกๆว่ะ เนี่ยรอ up speed อีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็วางแอสตานะอ่ะแผนเดิมแผนเดิม ตรงนี้หลายคนที่ดูบ่อยๆน่าจะรู้แล้วล่ะอ่ามาอัพแอสตาให้ได้นะครับอัพแอสตาเอ้ยไม่ใช่อัพอัพ speed ก่อน <laughs> แล้วก็เตรียมวางแอสตาอ่าโอเค แบบนี้แล้วก็ปิด skip wave นะครับทุกคน จากนั้นก็วางแอสตาเพิ่มไปอีกสองตัวนะครับ ปรับคูณสามได้นะตรงนี้นะครับปรับคูณสามได้ โอเคนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับทุกคนเอาเงินที่ได้จากการฟาร์มเนี่ยลง speed ให้หมดเหมือนเดิมนะ speed เราจะอยู่อัปเกรดแปดนะครับ speed เนี่ย อ่ะโอเครอรอไปนะฟาร์มไปฟาร์มไปนะทุกคน อ่ะเริ่มอัพ speed อยู่เจ็ดแล้วนะครับ ก็อัพให้ได้อีกหนึ่งทีนะ โอเค จากนั้นวางไอตรงนี้นะครับทุกคน หันหน้ามาแบบนี้แล้วกันนะ อัพไอหนึ่งทีนะครับ อัพไอแค่หนึ่งทีพอนะครับทุกคน อัพไอแค่หนึ่งทีพอนะ แค่นี้นะครับทุกคน จากนั้นเนี่ย ถ้าเหลือตัวแอร์อย่างเดียวนะครับ เปิด skip wave ได้เลยนะครับทุกคน อ่า โอเคปะพอขึ้น wave สี่นะทุกคนก็ปรับคูณหนึ่งมาก่อนก็ได้นะทุกคน ปรับคูณหนึ่งนะครับ อัพ speed นะสองทีนะครับ แล้วก็วางเอมิเลียตรงนี้หนึ่งตัวนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับนะทุกคน แล้วก็ตัวไอจังนะครับสองทีนะ แล้วก็อัพ buff ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน โอเคปะแล้วก็ปรับไปคูณสองนะครับ เล่นคูณสองไปก่อนนะ โอเค เราขึ้น wave ห้านะครับทุกคน wave ห้านะครับ เดี๋ยววางแอสตาด้านหน้าสองตัวนะครับ ที่ wave ห้านะ อ่ะรอวางแอสตาสองตัวนะครับ แอสตาเอ้ยไม่ใช่แอสตาดิ เออแอสตาสองตัวนะทุกคน อัพตัวนี้หนึ่งทีนะครับ ตัวนี้หนึ่งทีนะครับ speed นะสองที อ่า จากนั้นนะครับ ก็อัพไอหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวรอฟาร์มเงินนะครับ เราจะอัพไอได้อีกหนึ่งทีนะทุกคน ที่รัวๆไปได้แล้ว โอเค wave หกนะครับ อัพตัวนี้สองทีนะ อ่า wave หกอัพตัวนี้สองทีนะ speed สองที แล้วก็ตัวนี้นะครับหนึ่งทีนะครับ รอฟาร์มเงินไป อ่า เรียบร้อยนะครับทุกคน พอขึ้น wave เจ็ดให้อัพแอสตาตัวนี้สองทีนะครับ wave เจ็ดนะแอสตาตัวนี้นะ เนี่ยตัวที่กระโดดตรงนี้นะสองทีนะ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ speed จะอยู่สิบห้านะครับทุกคน แล้วก็ไอจังจะอยู่เจ็ดนะครับ ไอจังหนึ่งทีประมาณนี้ โอเคนะครับทุกคน <coughs> wave แปดนะครับ ตัวนี้อัพเต็มไปเลยนะ นี่ wave แปดตัวนี้จะอัพเต็ม ในส่วนของ skill นะครับ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อมอนมันจะเข้าบ้านนะครับ ทุกคน อัพเต็มไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถ้ามอนมันจะเข้าบ้านก็ใช้ skill อย่างเงี้ยนะครับ ไปเลยแบบนี้ โอเคไหมนะทุกคน แล้วก็อัพไออยู่เก้านะครับ ไออยู่เก้านะครับ ทุกคน แล้วก็วางหนวดดำตรงนี้นะครับสองตัว นี่หนวดดำตรงนี้นะครับสองตัว อ่ะไม่เป็นไรนะทุกคน พอขึ้น wave เก้าก็ลง speed นะครับสองที อ่ะ speed จะได้สองทีก็คืออัปเกรดสิบเจ็ดนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอ wave สิบปรับไปคูณหนึ่งก่อนนะทุกคน wave สิบเนี่ย อ่าปรับไปคูณหนึ่งนะครับ วางหนวดดำนะครับ ตรงนี้นะครับสามตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่งนะครับสองนะครับไม่วางไม่ตรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะทุกคน แล้วก็มาอัพตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ speed wagon นะครับจะอยู่สิบแปดนะครับ idle จะอยู่สิบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะอยู่อัปเกรดห้าโอเค แล้วก็ปรับคูณสองได้เรียบร้อยนะครับ wave สิบเอ็ดให้อัพตัวนี้เต็มนะ wave สิบเอ็ดให้อัพตัวนี้เต็มเลยนะอ่าอัพตัวนี้เต็มนะครับผมจากนั้น speed จะอยู่สิบเก้านะครับทุกคน speed อยู่สิบเก้าแล้วก็ I เนี่ยจะอยู่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามอนจะเข้าบ้านให้ใช้ skill ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองที่เราอัพนะครับทุกคน <coughs> พอ wave สิบสองเนี่ยก็อัพตัว speed สองทีนะครับที่ wave สิบสอง อ่ะฟาร์มเงินไปนะครับ จริงๆเราจะกดใช้ skill เลยก็ได้นะครับ ใช้ skill เลยก็ได้ แต่ว่าพี่เก็บไว้ใช้ตอนฉุกเฉินดีกว่านะ แบบเออมอนจะเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะใช้ skill นี้นะครับนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคปะพอ wave สิบสามถึงสิบห้าก็ไม่มีอะไรครับ วางพวกเนี้ย วางเอมิเลียแล้วใช้ skill ไม่ใช่ดิ วางเอมิเลียแล้วอัพเต็มให้หมดเลยครับ วางเอมิเลียทั้งหมดหกตัวนะ เออหกตัวอัพเต็มให้หมดเลย ถ้ามอนจะเข้าบ้านใช้ skill ได้เลย ประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้วางไปแล้วแปดตัวเรียบร้อยนะทุกคน จริงๆเราจะเริ่มใช้ skill เลยก็ได้นะเนี่ยเนี่ยถ้าเดินมาแบบนี้ใช้ skill เลยก็ได้นะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกว่า skill เรามีเยอะมากนะครับตอนนี้ <laughs> อ่ะทุกคนดูดูพี่ใช้ skill ให้ดูแอสตาเนี่ยยังไม่ได้อัพเลยนะครับทุกคนอัพแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะเนี่ยอัพตัวนี้ตัวเดียวนะแอสตาเนี่ยตัวนี้อัพไปสองทีนะแล้วก็ตัวอื่นยังไม่ทำอะไรเลยนะ ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือการใช้ skill nuke อย่างเดียวนะครับทุกคน รอ nuke skill อย่างเดียวอ่ะจริงๆเนี่ยจะรอบอสเดินก่อนก็ได้นะอ่ะพี่รอบอสเดินก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าอ่ามอนจะเข้าบ้านก็ใช้ skill ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าก็รอบอสเดินนะอ่ะตอนนี้ดูว่าตัวนี้จะหลุดหรือเปล่านะเลือดห้าล้านนะครับทุกคน ตอนนี้บอสยังไม่ออกนะทุกคน ถ้าบอสออกแล้วกด nuke ได้เลยนะ กด skill Blizzard ได้เลยนะทุกคน เฮ้ยบอสไม่เดินว่ะ บอสเดินช้าจัง อ่ะใช้เลยก็ได้ บอสหลุดนะครับ ใช้เลยนะ โอเคไหมหลุดเหรอ ถ้าหลุดเราก็ nuke ดิ อ่ะบอสเดินแล้วก็ nuke ดิ ก็ nuke ดิ nuke ดิ กดทุกตัวนะครับ กดทุกตัว กดทุกตัวกดหมดยัง กดหมดยัง อ่ะเช็คดูว่ากดหมดยัง ถ้าเรากดหมดแล้วให้ขายทิ้งหนึ่งตัว แล้วก็วางใหม่ แล้วก็กด แล้วก็ขาย แล้วก็กด ขาย ทำอยู่แค่นี้ทุกคน ทำอยู่แค่นี้แหละ ขายขายกดกดอยู่แค่นี้แหละ อ่ะ ใกล้ตายละ ใกล้ตายละ ตัวนี้เหลือเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้ เห็นปะแตก กด nuke อีกทีหนึ่งก็จบแล้วมั้งเนี่ยทุกคน กด nuke อีกทีหนึ่งก็จบแล้ว โอ้ไม่ยอมตายว่ะเหลือสองล้าน อ่ะโอเคจบตายหมด เป็นไงทุกคน <laughs> โอเคไหมเดี๋ยวพี่ขอแคปภาพหน่อยเดี๋ยวมาดูกันใช้เวลาเท่าไหร่นะ อันนี้เล่นคูณสองเลยนะ เล่นคูณสองเลย มี wave สามที่เราเล่นคูณสามกันนะทุกคน ใช้เวลาไป สี่ร้อยสามสิบเจ็ด วิ ถือว่าเร็วมากๆนะทุกคน โอเคปะนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ พี่ขอตัวลาไปก่อนละ สวัสดีครับ